ลิฟต์แก้ว ในตำนานนะครับ ห้างนี้มีลิฟต์แก้ว และก็มีที่ไต่หน้าผาและด้านบนก็เป็นลานไอซ์สเก็ต ที่นี่คือ อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว ตอนนี้ผมอยู่ในบิกซีลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อิมพีเรียลลาดพร้าวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อิมพีเรียลลาดพร้าวตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ แต่บิกซีก็มีของขายเหมือนเดิมครับ แล้วบิกซีอ่าลูกค้าเขาเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วน อิมพีเรียลเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ไปกัน เนี่ยครับบรรยากาศบิ๊กซีของขายเยอะแยะ คนก็มาซื้อกัน เยอะเลยนะฮะ ของใช้ของอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราจะไปอิมพีเรียลนะครับ ต้องผ่านตรงนี้ครับ ออกตรงนี้ก็ไปอิมพีเรียลเลยนะครับผม ซึ่งเขาจะห้างเดียวกันแหละ อาคารเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งนะครับผม นี่ถึงอิมพีเรียลแล้วครับ นี่อิมพีเรียลลาดพร้าวก็จะมีร้านนวดนะฮะ เยอะแยะเลย แล้วข้างล่างก็จะของขายเยอะเลยนะ ดูสิครับ เพราะว่าชั้นใต้ดินก็ปรับปรุงอยู่นะครับ ก็เลยยกร้านค้าต่างๆมาอยู่ตรงชั้นหนึ่งนะครับผม จุดนี้คือจุดสำคัญของอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ ก็คือจุดไต่หน้าผานั่นเอง ซึ่งเป็นกีฬาที่ ชาว adventure ชอบมากันนะครับ มาปีนหน้าผาเนี่ยครับผม ซึ่งเขาจะมีคนคอยช่วยดูนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ปีนหน้าผาขึ้นมานี่เลย ประมาณ สามชั้นเลยนะ นี่ขึ้นไปถึงสามชั้นเลย ซึ่งบันไดเลื่อนที่นี่ก็จะเป็นแบบไฟนะฮะ ซึ่งเราก็จะผ่านตรงกลางนะฮะ เราก็จะเห็น อ่าร้านค้าต่างๆนะครับผม มีสองฝั่งเลยครับผม นี่ ซึ่งอนาคตเขาก็จะปรับปรุงนะครับผม ต้องรอดูกันว่า แต่ละโซนจะปรับปรุงเมื่อไหร่นะครับผม นี่ ซึ่งชั้นนี้เป็นชั้นสามนะ จะเป็นสถาบันกวดวิชา ซึ่งจะเงียบๆหน่อยๆนะครับผม เงียบจริงๆแหละ จะมียังมีบางร้านอยู่นะครับผม เนี่ยครับผม บางร้านก็ออกไปแล้วบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างบนสิว่าเป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้บันไดเลื่อนเขาไม่เปิดใช้แล้วนะ ชั้นบนนี้จะเป็นลานไอซ์สเก็ตนะ ตอนนี้เงียบๆเหงาๆก็ป๊บ ปิดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนคนมาเล่นกันเยอะเลย ซึ่งชั้นบนก็เงียบแล้วนะ ชั้นบนสุดก็เป็นโรงหนังก็ก็ปิดอยู่แล้ว ไม่รู้ก็จะปรับปรุงเมื่อไหร่เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฝั่งบริเวณลานจอดรถนะครับ ก็จะเงียบเงียบเงาเงานะครับ ร้านรวงหลายร้านก็เงียบหายไปแล้วนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้นะครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น ศูนย์รวมไอทีเลย ก็ปรับปรุงเป็นศูนย์รวมไอที แต่ว่าก็อยู่ไม่รอดนะครับ ขนาดพันทิปยังเจ๊งเลยครับ เออ แต่ก็ยังมีบางร้านยังตั้งอยู่นะ และตรงนี้ก็คือ ลิฟต์แก้วนะฮะ ลิฟต์แก้วเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยลิฟต์แก้วครับผม และตรงตรงนี้ก็เป็นลานไอซ์สเก็ตนะ เมื่อก่อน คนก็มาเล่นไอซ์สเก็ตกันแถวนี้ครับ เนี่ย เนี่ยครับผม ดูสิครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ข้างบนก็เป็นโรงหนังนะครับผม แล้วก็ ข้างบนนู้นเมื่อก่อนเป็นสวนน้ำนะ ตอนนี้เงียบหายหมดแล้ว ข้างบนนี่รอการปรับปรุง ส่วนไอทีก็ยังมีเหลือบางร้านอยู่นะ ใครจะเอาคอมมาซ่อมอะไรก็ยังมีอยู่ อืม ก็ยังมีบางร้านเหลืออยู่นะครับผม ซึ่งจุดนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นโดมนะฮะ เนี่ย เป็นโดมอยู่ เงียบเหงาหมดเลยครับเนี่ย เงียบกริบเลย ยังเหลือโซนข้างล่างอยู่นะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนห้างนี้ก็เจริญมากเลยนะ ย้อนกลับไปก่อนต้มยำกุ้งน่ะ เขากำลัง อ่า กู้เงินมาจะปรับปรุงห้างใหม่แล้วครับผม แต่โดนพิษต้มยำกุ้งนะครับ ก็เลย ยกเลิกการปรับปรุงไปเลยครับผม แต่ยังดีที่ฝั่งข้างหน้ายังมีลิฟต์ เอ้ย ไม่ใช่มีบันไดเลื่อนนะครับ ส่วนฝั่งหลังบางอันก็ปิดแล้วนะครับ บันไดเลื่อน อืม นะครับผม ซึ่งตอนนี้ห้างเขาเริ่มปิดปรับปรุงชั้นล่างนะครับ ปิดปรับปรุงหมดแล้วนะครับผม ก็เลยบางโซน โซนชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะมีร้านค้าที่อยู่ชั้นล่างขึ้นมาจัดบูธอยู่ข้างบนเนี้ยครับ ซึ่งจะเป็นที่ค้าขายกันนะครับ ก็เลยดูคึกคักหน่อยตรงชั้นหนึ่งชั้นสองครับผม ส่วนศูนย์อาหารที่อยู่ข้างล่างก็มาอยู่ชั้นเนี้ยครับ ชั้นสองนะครับผม เนี่ยครับ ชั้นใต้ดินเขามีคลุมอยู่ เพราะข้างล่างเขากำลังปรับปรุงรีโนเวทครั้งใหญ่กันอยู่นะครับผม ซึ่งเขาปรับปรุงจากชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปทีละชั้นแล้วครับ นี่คือแบบแผนที่ก็จะปรับปรุงนะครับ ต่อไปก็จะอลังการแบบนี้เลย ตรงนี้ก็คือชั้นใต้ดินนะครับ มีร้านโทรศัพท์เปิดยังเปิดอยู่นะครับผม แล้วก็มีร้านรับถอนหอกด้วยนะฮะ แล้วก็ร้านแว่นก็มีนะครับผม แล้วเราไปดูโซนที่เขาปรับปรุงกันนะ นี่ก็ปิดอยู่ฮะ ปิดปรับปรุงอยู่ครับผม ตรงนี้เลย เนี่ยปรับปรุงอยู่ ปิดยาวเลย ตรงนี้ก็คือศูนย์อาหารของบิ๊กซีนะฮะก็เงียบเงียบเงาหงอยนะฮะ จะมีร้านอยู่แค่ร้านสองร้านเอง อืม เมื่อก่อนคึกคักนะมีคาราโอเกะด้วยนะสมัยก่อนแต่ตอนนี้เงียบไปแล้วครับผม ถือว่าใครที่จะมาเดินห้างก็ยังมาเดินกันได้นะก็ยังมีร้านค้าขายอยู่นะครับผมซึ่งถือว่าไม่ได้แบบเงียบเหงามากมายนะฮะ แต่ก็จะมีร้านน้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวรอปรับปรุงเสร็จก็จะมีร้านเยอะขึ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ออกมาหน้าห้างแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเราก็จะเห็นตลาด หน้านี้นะครับในอิมพีเรียลนะฮะแล้วก็เห็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งก็เปิดใช้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ปรับปรุงเพื่อ อ่าเรียกว่า ต้อนรับรถไฟฟ้าความเจริญนะครับรอบตรงข้ามมันก็จะมีห้างใหม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าใครยังอยากมาเดินห้างอิมพีเรียลก็มาได้นะครับผม ซึ่งตอนเย็นก็มีตลาดอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับและก็มีของขายอยู่มีบิ๊กซีอยู่นะครับผมแล้วก็หลายร้านก็ยังมีอยู่นะครับ มาได้นะครับ